ปลูกหอมหัวใหญ่ ใครๆก็ทำได้ให้ติดราก ออกรากเยอะแทงยอดใหม่ แบบง่ายๆ ฉบับหลังห้อง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกหอมหัวใหญ่ตามรัฐแบบง่ายๆนะคะ จากสิ่งของที่เราเหลือใช้จากก้นครัวกันนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ ตัดหัวหอมเนาะที่ตัดส่วนโคนออกเพื่อนๆจะเอาเหลือน้อยหรือว่าเหลือเยอะแบบรัฐก็ได้นะคะ เขาก็จะมี ยอดที่เหลือให้เราเห็นเห็นไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆปลูกแบบง่ายๆ แบบนี้นะคะ อันนี้รากเขาเนาะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆปลูกหอมหัวใหญ่จากของเหลือใช้นะคะ ที่เราไม่ทำกับข้าวแล้วแบบง่ายๆนะคะ โดยเราก็จะใช้ กระถางที่เราย้ายต้น กะเพราออกโดยเนี่ยค่ะ เราก็จะย้ายปลูกด้วยกันแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็เกลี่ยดินในกระถางกะเพราที่มีบริเวณนิดนึงเนาะ เพราะว่าหอมหัวใหญ่เขาเราปลูกกินใบนะคะ เราก็เกลี่ยเขาออกให้ได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เอาหอมหัวใหญ่ไปวางไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องลึกเนาะ เราก็วางไว้เลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลบดินนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งไม้ใหญ่เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กลบดินนิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็รดน้ำตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะได้ยึด ดินเขาจะได้ไปเกาะกับ หัวหอมเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะได้แทงยอดออกให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปรดน้ำด้วยกันค่ะ ก็รดน้ำแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็รด รดต้นกะเพราไปด้วยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นกะเพราที่เราปลูกหลังห้องของเรานะคะ อันนี้เราเตรียมเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาไว้ตรง ข้างในเนาะ แถว ซิงค์ล้างจานของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกะเพราเขายังยังไม่โตเนาะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปริมระเบียงเนี่ยค่ะ เป็นการพาปลูกหอมหัวใหญ่แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตว่าเขาจะแทงยอดใบให้เรา แตกใบให้เราได้ ประมาณกี่วันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าคลิปครั้งที่แล้วที่รัดปลูกก็เกิดง่ายนะคะ ก็ ค่อยติดตามอัปเดต การเขาออกใบอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็จะไว้ เอาใบมาทำ อาหารกันนะคะ ใส่ทอดใส่ไข่เจียว ใบหอมหัวใหญ่กันนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นปลูกแบบง่ายๆนะคะจากของเหลือใช้เนาะโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะเราก็ปลูกหอมหัวหนึ่งแล้วก็เด็ดทานใบได้ตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะสวยๆนะคะ อัปเดตต้นหอมหัวใหญ่ที่เราปลูกแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะ แตกหน่อแทงยอดออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆที่เราปลูกไว้ในกระถางเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มโตแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ ซึ่ง สี่ห้า วันเดี๋ยวเขาก็จะออกใบแตกใบมาให้เราได้เห็นกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี้เราก็จะปลูกในกระถางขวดน้ำพลาสติกหกลิตรนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นกะเพรานะคะเนี่ยค่ะก็เป็นการอัปเดตต้น หอมหัวใหญ่ที่เราปลูกจาก ที่เหลือจากทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆก็สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อ เมล็ดพันธุ์หรือซื้ออะไรเลยนะคะปลูกจากเหลือใช้เนาะใช้ให้เกิดคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ
วันนี้ต้นหอมของเราที่เราปลูกก็ได้สิบวันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแตกยอดใบใหม่ออกมาให้เราได้แบบ สวยๆเลยนะคะ อันนี้เนาะ เห็นไหมคะ แล้วรากเขาก็จะยึดติดนะคะ ที่เราจะดึงแล้วเขาก็ไม่ออกเนาะ ซึ่งต้นนี้เราก็เอามาปลูกเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาจะปลูกหลังนะคะ เขาก็กำลังแทงยอด ใบใหม่ ไว้ให้เราได้เด็ดทานนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ของรัฐก็จะเอาไว้รอบๆของกระถาง ต้นกะเพราเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ต้นแรกที่เราปลูกเนาะ เขาก็จะได้ใบใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ก็ปลูกง่ายๆจากของเหลือใช้นะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งเนาะ อ่า อะไรที่เราเหลือใช้เราก็มาปลูกได้นะคะ เราก็จะตัดง่ายๆ อันนี้ ต้นนี้เดี๋ยวรัดตัดให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยค่ะ เราจะพาดูรากที่เขาออกเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อย่างนี้เขาก็ไม่ตายนะคะ เขากำลังก็จะออกรากใหม่ แล้วเขาก็จะมี รากแล้วก็ดูดสารอาหารเพื่อไปเลี้ยงให้ต้นหอมหัวใหญ่ของเราแทงยอดนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรากเขาออกมาใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ขาวๆเนี่ยค่ะ จุดขาวๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เห็นไหมคะ ต่อยอด ไว้ให้เขาแตกใบใหม่ออกมา เขาก็จะมีตอนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเนี่ย อันนี้เราเราดึงให้เพื่อนๆดูเนาะว่ารากเขาออกในลักษณะแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ
เราดูได้แบบใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรากเขาออกแบบไหนเนาะ เมื่อรากเขายึดเขาก็จะแทงยอดใบใหม่ออกมา นี้ก็เอาวางให้เขาเหมือนเดิมเนาะ นี่รัดดึงมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ปลูกลงง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะแทง เขาก็จะยึดอยู่แบบนี้ เราก็จะดึงไม่ได้ อันนี้รากเขาติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปลูก ปลูกง่ายๆในขวดพลาสติกหรือในขวดน้ำหรือในพื้นที่น้อยๆที่เราไม่มีเนาะ เป็นการใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เหมือนแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็แทงรากแล้วนะคะ นี่เราจะให้ดูเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้ารากเขายึดติดใช่ไหมคะ ก็รากเขาก็จะออกเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ปลูกหอมหัวใหญ่แบบง่ายๆโดยไม่ต้องซื้อนะคะ เราแค่ใช้ของเหลือใช้ที่เราทำกับข้าว เพราะว่า ต้นทุนที่ทำกับข้าวเราก็จะอยู่กับหอมอยู่แล้วเนาะ ก็เราก็ได้ทำกับข้าวแล้วอันนี้จะเป็นส่วนที่เหลือใช้นะคะ เราก็เอามาให้เกิดประโยชน์เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาก็จะออกราก แบบเยอะเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้เขาก็ติดใกล้ติดแล้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เขาก็จะแทง อ่า ยอดใหม่ให้เราแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะวางไว้แบบนี้เนาะ อันนี้เขาก็ใกล้ติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เขาก็ติดแล้วนะคะ เนี่ย ก็ เป็นการปลูกแบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงตัวที่เขารากออกเยอะแล้วเขาติดแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วดึงมาอีกกระถางหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราปลูกง่ายออกง่ายรากงอกเร็วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพียงแค่เจ็ดวันเราก็ ต้นหอมแล้วก็ได้ แตกหน่อแทงยอดใหม่ อันนี้ต้นเขาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดูรากเขาจะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ ซึ่ง ทำด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงเรามีดินเนาะ มีกระถาง แล้วก็เพื่อนๆมือใหม่ที่หัดปลูก ก็ลองมาปลูกด้วยกันได้เลยนะคะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆฉบับหลังห้องค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็มาอัปเดตว่า เจ็ดวันแล้วเขาติดยังไง แล้วก็อันนี้ก็คือสิบวันแล้วเนาะ เขาก็จะแทงใบยอดให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะ ทีหลังเนาะ แต่ว่าเราจะโชว์รากให้ดูว่าเนี่ยมันออกรากได้ง่ายๆนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ใช้ดินเพื่อนๆก็ตัดแบบนี้แล้วก็แช่น้ำ แล้วก็ รากเขาก็จะออกยาวแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพาปลูกต้นหอมแบบง่ายฉบับหลังห้องนะคะ จากของเหลือใช้เนาะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ก็
สำหรับคลิปวันนี้ที่พาปลูกหอมหัวใหญ่จากของเหลือใช้เนาะในในครัวหลังทำกับข้าว ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเนาะ Thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day. Bye bye. สวัสดีค่ะ